เห็ดละโงกครับอีกตุ่มหนึ่งงามเลยครับเนี่ยละโงกเหลืองครับได้อีกแล้วครับตุ่มหนึ่งครับเห็ดละโงกขาวไข่ละโงกขาวครับพี่น้องมีอยู่สี่ไข่ห้าไข่ครับแต่แต่ว่าเขาเกี่ยวแค่สี่ไข่เนาะอีกไข่หนึ่งจงเอาพี่น้อง <laughs> แม่นอีหยังล่ะครับนี่ครับเลี้ยงใส่ลายอยู่นี่โอ้มีแต่ตูมงามเลยครับสวัสดีครับผมพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะนะครับเนาะ <laughs> ครับวันนี้พาพี่พาน้องขึ้นมาเก็บเห็ดที่เก่าครับแต่ว่ามื้อนี้ขึ้นมาแต่หัวค่ำแน่เด้อพี่น้องเด้อขึ้นมาใต้ละครับเว้าตรงๆว่าขึ้นมาใต้แล้วเนาะพี่น้องเนาะหลังจากเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้ก็ได้หลายเติบอยู่เห็ดต้องสิเป็นไข่มื้อนี้มาแก้มือเบิ่งพี่น้องสิใหญ่กว่าเก่าบ่ครับมื้อนี้ครับมากับน้าลูกจ้างคือเก่าครับเนี่ย
สวัสดีครับ
<laughs> ก็มากับน้าลูกจ้างแล้วก็มากับบ่าวเพียวมากับไอ้น้อยครับบ่าวเพียวกับไอ้น้อยไปทั้งพูนเห็นแต่หัวไวๆอยู่ทั้งพูนแล้วครับอยู่ทั้งล่างพูนละเอาครับตั้งแต่ก็ลุ้นกันเบื้องแล้วเนาะว่าเขาสิมานประมาณมื้อนี้จังไดก็ได้ไปครับมาเบิ่งเห็ดชุดแรกของเขาครับพี่น้องเป็นเห็ดผึ้งนายอครับเห็ดผึ้งนายอหรือว่าเห็ดผึ้งเขาล่ะครับบ้านบ้าวบางคนเพิ่นสิเอิ้นเห็ดผึ้งนายอเนาะนายอนายยูแล้วครับย่างมาตั้งโดนแล้วครับพี่น้องหัวก็พ่อครับเนี่ยเห็ดละโงกพ่อแล้วครับพี่น้องละโงกขาวครับนี่ไตนี่ก็มีตัวนี้ไปเงาไม้นี่ครับ เห็ดผึ้งสาดครับดอกงามๆเลยพี่น้อง เห็ดละโงกอีกไข่หนึ่งครับ ไข่นี่ไหมพี่น้องงามๆเลยครับนี่ไข่ใหญ่ดีครับ เห็ดละโงกบานครับพี่น้อง ละโงกเหลืองครับ ไข่หนึ่งครับ ละโงกครับสามไข่ครับแต่ว่าไข่นี่บ่เอาดอกพี่น้อง น้อยโพดครับ เอาไข่นี่ โอ้โหไข่งามอยู่ครับเนี่ย กับไข่นี่ครับ สามตุ่มงามครับ โอ้มันหกพี่น้อง บ่ได้ลีลาเลยพี่น้องมันหก <laughs> ตั้งกล้องยากๆเลยครับหมอง อืมมาแล้วหลุดกับโอ้ย ค่อยเก็บค่อยเล็มไปครับ งกสองไข่ครับ แล้วงกขาวครับมึง อยู่นี่ไข่นึงครับ แล้วงกขาวไข่หนึ่งครับ ไข่ละโงกขาวครับพี่น้อง มีอยู่สี่ไข่ห้าไข่ครับแต่แต่ว่าเขาจะเอาแค่สี่ไข่เนาะ อีกไข่หนึ่งจงไว้ก่อนครับบ่ใหญ่ครับ นี่ครับไข่นี่ปกไว้ อีกไข่หนึ่งครับนี่ ไข่ละโงกขาวอยู่แล้วครับ
คิดตาแกงกี่เอา
ละโงกตุ่มหนึ่งครับ บ่ให้ละโงกตุ่มหนึ่ง
ตุ่มเดียว
ตุ่มเดียว เห็ดละโงกครับพี่น้องตุ่มงามๆเลยนี่ครับ เห็ดผึ่งเข่าครับ เห็ดละโงกครับ เห็ดกอครับพี่น้องโอ้ยฝนมืดตึบมาเลยครับลมตึมตึมมาเลย หม่องเศร้ากับบ่มีจักสิพากันไปเศร้าไปหลบอยู่ไสดอกพี่น้อง <laughs> มีแต่เสียกันฝนครับหม่องเศร้าเถิบหินบ่มีเลยครับพวกนี้ ครับอีกตุ่มหนึ่ง เอาใบไม้มาปิดเห็ดไว้ครับย่านฝนห้ำ เห็ดก้อยดอกนึงครับถุงมือกระถอดครับ <laughs> เห็ดก้อยแล้วครับ เห็ดปวกดอกหนึ่งครับ กล้วยดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดละโงกเหลืองสองตูมครับตอนนี้ฝนก็เซาตกแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าโอ้ใส่ถุงมือบ่ได้หรอกครับเบิ่งดูเห็ด <laughs> เกียกขี้ดินเกียกขี้ตมหมดเลยครับ เห็ดผึ้งสาดครับพี่น้อง เห็ดละโงกอีกดอกหนึงครับพี่น้อง เห็ดละโงกครับอีกตุ่มหนึ่งยางงามเลยครับเนี่ย เห็ดละโงกครับอีกตุ่มหนึ่ง งามเลยครับเนี่ย พูนครับตุ่มหนึ่งอยู่ในในพุ่นนะ ส่วนเขาอีกบานหนึ่ง หมู่เดียวกันล่ะครับแต่ว่าออกใหญ่ๆเนาะ ไม่ได้ออกติดกันครับ พูนครับอีกตุ่มหนึ่ง ได้สองตุ่มเลยครับหม่องเนี่ย พี่ครับอีกอันหนึ่งอะ พ่อเรื่อยๆอยู่ครับช่วงนี้ ได้อีกแล้วครับตุ่มหนึ่งครับเห็ดละโงกขาว อันนี้น่าจะเป็นไข่ครับ ละโงกเหลืองครับ พ่ออีกแล้วพี่น้อง โอ้เดี๋ยวครับบ้างกระตาครับกระตาสีลมครับ ตุ่มหนึ่งครับพี่เนี่ย นี่อีกตุ่มหนึ่งครับ มีตุ่มเดียวพี่น้อง ฐานสะอาดดีดีครับแทบไม่ได้ปอก แทบไม่ได้เหลาขาเลยพี่น้อง ไม่เห็นหรอกครับมีตุ่มเดียว เอ้าพี่น้อง <laughs> แม่นอิหยังล่ะครับนี่ครับเลี้ยงใส่ลายอยู่นี่โอ้ มีแต่ตุ่มงามๆเลยครับ เสียดายครับอันนี้แมงจอครับพี่น้องโอ้เสียดายหลาย มีห้าดอกครับแต่เอาได้แค่สี่ดอกครับพี่น้อง แล้วงกขาวอีกไข่หนึ่งครับ แอบต้นไม้อยู่นี่ครับตูมหนึ่งอ่ะ ไข่เห็ดละโงกขาวอีกสองไข่ครับพี่น้อง ละโงกแดงอีกตุ่มหนึ่งครับพี่น้อง ละโงกเหลืองครับ อีกสองไข่ เอาละครับผมพี่น้อง ก็มาถึงช่วงสรุปผลงานในการหาเห็ดของเฮามื้อนี้เนาะครับเนาะ ที่เฮาสรุปผลงานแบบนี้ก็จังใดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง ในเด้อครับเด้อที่เฮาบ่ได้สามารถถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจนแจ้งได้นะครับเพราะว่าเฮามีปัญหา ปัญหาเรื่องสุขภาพครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยถึกฝนแล้ว เบิ่งทรงคือจังสิถือคิงไข่นี่ครับคือจังสิไข่นี่ล่ะ ส่วนหน้าลูกจ้างครับไอ้น้อยกับบ่าวเปี้ยวเนี่ยเพิ่นหาต่อครับตัวเฮาขอตัวกลับบ้านก่อนเพิ่นครับ ก็กินกินยาแล้วล่ะครับแต่ว่าก็บ่ค่อยดีขึ้นปานใดก็เฮาก็เลยคิดว่าถ้าบ่ไหวเฮาก็สิบ่ฝืนเนาะพี่น้องเนาะ กลับไปพักผ่อนมื้อหน้าจังว่ากันใหม่เนาะครับเนาะ ก็มาเบิ่งผลงานของเฮาเลยครับนี่ผลงานของเฮาก็หมานหลักๆอีหลีก็สิเป็นเห็ดละโงกล่ะครับเห็ดละโงกก็มีบานบานแน่แต่ก็บ่หลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะ สิเป็นตูมเป็นไข่น่ะหลายครับตูมกับตูมงามๆนี่ครับพี่น้อง แล้วก็สิได้เห็ดก้อปนอยู่ครับได้เห็ดก้อห่มหนึงเนาะพี่น้องเนาะเห็ดผึ่งกับปนนิดหน่อยครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้เฮาก็มีความหมายมาฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี่แล้วเนาะครับเนาะจังใดก็เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้บ่าวนำด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปต่อไป เอาครับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้สักก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม